มีคนสงสัยมากมาย โดยเฉพาะบางแจก ชอบมาถามว่า ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเก่านั้น มีเรื่องที่พระเจ้าทรงสั่งเหล่าบรรดาศาสดาพยากรณ์ให้ทำ ที่ดูแล้วผิดหูผิดตาผิดใจ ของคนที่นับถือพุทธ มองว่าพระเจ้าเป็นเรื่องของความชั่วร้าย หากว่าพระเจ้าทรงมีจริง อย่างที่เหล่าผู้เชื่อพระเจ้าเชื่อกันนั้น พระเจ้าจะทรงทำสิ่งใดย่อมจะมีเหตุผลของพระองค์ ดุจดังพระมหากษัตริย์ย่อมมีอำนาจเด็ดขาดและพระราชอำนาจทั้งปวง ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ หากไม่พอใจคนที่พระองค์ทรงเลือกสรร อย่างที่เราเห็นกันมามากต่อมาก เช่น กษัตริย์ซาอูล ไม่ทรงทำอะไรตามพระทัยก็ทรงเปลี่ยนเป็นเดวิด อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าก็ทรงล้างเมืองที่สกปรกโสมม อย่างเช่นเมืองอะไรโสโดมอะไรพวกเนี้ย แต่นั่น ไม่ใช่ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ แต่หลักการแล้ว คนพุทธเป็นจำนวนมาก ก็เข้าใจว่า เพราะเหตุนี้หรือเปล่าว่า เมื่อพระเจ้า ทรงรู้ว่าตัวเองกระทำอะไรผิดพลาดหลายอย่างที่ดูแล้วโหดร้าย จึงมีความรู้สึกสังเวชในการกระทำของตน จึงได้ ลงมา เกิดเป็นพระเยซู เพื่อชดใช้กรรมที่ตัวเองกระทำมา อาจจะมีคนตั้งข้อสงสัยเช่นนั้น ผมจงต้องตอบว่าผมไม่ทราบเพราะว่า ผมไม่ใช่พระเจ้า แต่หากว่าคนพุทธจะเชื่อว่าพระเจ้ามาใช้กรรมจึงถูกทรมาน ถูกเฆี่ยนถูกเต เพื่อที่จะมาเป็นพระวิญญาณให้คนได้ระลึกถึงแล้วประพฤติปฏิบัติตามเพื่อให้ศีลธรรมสูงส่ง มีคุณงามความดีนั้นผมก็ไม่ห้ามหากท่านจะเชื่อว่าพระเจ้า มาเพื่อชดใช้กรรม แต่ความจะเป็นจริงเช่นไรนั้นผมก็ไม่อาจจะทราบได้แต่ในฐานะเป็นคริสเตียนนั้นเราจะต้องเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่าท่านทรงเป็นพระเจ้า อย่างไม่มีข้อสงสัย ลังเลเพราะมิเช่นนั้น เราจะเสี่ยงตกต่อการไม่ได้รับชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์ตลอดกาล เอวังก็ด้วยประการฉะนี้